สวัสดีครับพี่น้องที่รักในพระคริสต์เจ้า ที่มีวัดหนึ่งที่เขาฉลองวันผู้ป่วย จะมีการ ถวายบูชามิสซา อุทิศแด่คนป่วย แล้วก็จะมีการ เจิมโปรดศีลเจิมให้แก่คนป่วยและคนสูงอายุทุกคน พ่อก็คิดว่า เป็นเวลาที่เหมาะสมที่จะพูดอะไรบางอย่างเกี่ยวกับ วันผู้ป่วยนี่นะครับ จากหนังสือ เฉลยธรรมบัญญัติบทที่7ข้อ6ถึง8นั้น พระเป็นเจ้า ตรัสดังนี้ว่า เพราะท่านเป็นประชากรศักดิ์สิทธิ์ ถวายแด่พระเจ้า พระเจ้าของท่าน ทรงเลือกท่านไว้เป็นประชากรของพระองค์ เป็นสมบัติพิเศษจากประชากรทั้งหมดบนแผ่นดิน พระเจ้าทรงมีความผูกพันกับท่านและเลือกท่าน ไม่ใช่เพราะท่านเป็นชนชาติที่มีจำนวนประชากรมากกว่าชนชาติอื่นๆ แต่ท่านเป็นเพียงชนชาติที่เล็กที่สุดในหมู่ประชาชาติ แต่เพราะพระเจ้าทรงรักท่าน และทรงต้องการรักษาพระสัญญาที่ทรงสาบานไว้กับบรรพบุรุษของท่าน พระเจ้าจึงทรงใช้พระหัตถ์ทรงฤทธิ์นำท่านออกมา และปลดปล่อยท่านให้พ้นจากการเป็นทาสและพ้นจาก พระหัตถ์ทรงฤทธิ์ พระเจ้าจึงทรงใช้พระหัตถ์ทรงฤทธิ์นำท่านออกมาและทรงปลดปล่อยท่านให้พ้นจากการเป็นทาส และพ้นจากอำนาจของพระเจ้าฟาโรห์ กษัตริย์แห่งอียิปต์ จงรู้เถิดว่าพระเจ้าของท่าน ทรงเป็นพระเจ้าโดยแท้จริง ทรงเป็นพระเจ้าผู้ซื่อสัตย์ ทรงรักษาพันธสัญญา และความรักมั่นคงต่อผู้ที่รัก และปฏิบัติตามบทบัญญัติของพระองค์ ถึง พันชั่วอายุคน พี่น้องที่รัก การที่มีวันฉลอง วันผู้ป่วยโรคก็ดี การที่มีวันที่พวกเรา รำลึกถึงคนที่เจ็บไข้ได้ป่วย ก็เป็นสิ่งที่ดีที่สุด ถ้าจะว่าไปแล้วทุกวันก็เป็นวันผู้ป่วยโรค ทั้งนี้ก็เพราะว่า เรามีผู้ป่วยอยู่ที่บ้านอยู่ในหมู่บ้านของเราอยู่ในเขตวัดของเรา เรามีคนป่วยทุกวัน ป่วยหนักบ้าง เบาบ้าง โรคที่รักษาให้หายได้บ้าง หรือโรคที่รักษาไม่ได้บ้าง ความเจ็บไข้ได้ป่วยฝ่ายกาย อยู่กับธรรมชาติของมนุษย์จนถึงวันที่เราลาโลก พี่น้อง สมัยก่อนนั้นเขาคิดว่าคนป่วยก็คือคนที่ทำบาปหนัก จึงได้ป่วย แต่เมื่อพระเยซูเจ้ามา ก็อธิบายให้เราฟังว่าการเจ็บไข้ได้ป่วย กับ การทำบาปนั้นมันแยกจากกัน คนที่เจ็บไข้ได้ป่วย อาจจะเป็นเพราะ สุขภาพของเขาบ้างอุบัติเหตุบ้าง มันเป็นเรื่อง ที่ไม่เกี่ยวข้องกับที่ทำบาป แต่เป็นคนที่โชคร้ายหน่อย ก็เลยป่วยหรือว่า มีเหตุเป็นไป เราเห็นพระเป็นเจ้า รักเรา แล้วก็เวลาที่เราเจ็บไข้ได้ป่วย เราอาจจะถามว่าพระเจ้ารักเราอยู่ ยังรักเราอยู่หรือไม่ คำตอบก็คือว่า พระองค์ทรงรักเรา และรักเรามากกว่าเดิม เหมือนกับที่มารดา แม่คนหนึ่งเนี่ย เห็นลูกป่วย ก็จะต้องเอาใจใส่เพิ่มเป็นพิเศษ ดูแลเพิ่มเติม ให้กำลังใจ อันนี้ก็เช่นกัน พระเป็นเจ้าทรงเอาใจใส่ดูแล และรัก คนป่วยเป็นพิเศษ ดังนั้น เราจึงไม่สงสัยเลยว่า เวลาที่เราเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยพระเจ้าอยู่ที่ไหน พระเจ้าทรงอยู่กับเรา และพระองค์ก็บอกว่า ขอให้ลูกหายเร็วๆหรือขอให้ลูกมีกำลังใจนะ เพราะว่า นักบุญเปาโลก็บอกเหมือนกันว่า ความเจ็บไข้ได้ป่วยหรือความทุกข์ทรมานในโลกนี้ เปรียบเทียบไม่ได้เลย กับความสุขนิรันดรในสวงสวรรค์ เพราะฉะนั้นการเดินทางของเรายังไม่สิ้นสุดพี่น้องกำลังเดินอยู่ แต่เมื่อสิ้นสุดแล้ว เราก็คงจะได้รับ รางวัล ได้รับความสุขนิรันดร โรงพยาบาล แห่งหนึ่ง มีเด็กคนหนึ่งที่ป่วยด้วยโรคที่ยากแก่การรักษา เขาต้องเข้าออกโรงพยาบาลนี้ตลอด2 ปี อาการไม่ดีขึ้น วันหนึ่ง เด็กได้ยินหมอและพยาบาลคุยกันว่า เด็กคนนี้ไม่น่าเกิดมาเลยเพราะโรคนี้รักษาให้หายขาดไม่ได้ มีแต่จะทรุดลงทุกวัน เมื่อเขาได้ยินหมอและพยาบาลนินทา เขาจึงบอกกับคุณหมอตรงๆว่าคุณหมอคะคุณพยาบาลคะ ถ้าหนูไม่ได้เกิดมาแล้วหนูจะไปสวรรค์ได้อย่างไร ถ้าหนูไม่เจ็บไข้ได้ป่วยหนูก็ไม่มีโอกาส ที่จะไม่มีอะไรที่จะถวายแด่พระเจ้า เพราะพระองค์ทรงรักหนูนะ ทำให้หมอและพยาบาลได้ฉุกคิดขึ้นมาว่า พระเป็นเจ้า ทรงรัก คนป่วย และเตรียมที่ให้เขาในเมืองสวรรค์ การเจ็บไข้ได้ป่วยและความทุกข์ทรมาน เพราะรัก เท่านั้นที่สอนเรา ความทุกข์ทรมานทั่วไปจะสอนเราไม่ได้ ถ้าไม่มีพระเยซูเจ้าที่มาเกิดเป็นมนุษย์ตายเพื่อเราบนไม้กางเขน การทรมานของเราก็ไม่มีคุณค่าอะไรเลย แต่เมื่อพระองค์ ได้รับทรมานและตายบนไม้กางเขน และเมื่อเราเจ็บไข้ได้ป่วยเรา ถวายความทุกข์ยากลำบากของเรา ร่วมกับการทรมานของพระเยซูเจ้าถวายแด่พระบิดา ก็ทำให้ความเจ็บไข้ได้ป่วยของเรามีคุณค่าขึ้นมาทันที คุณแม่เทเรซาบอกว่า คนที่ ดูแล ช่วยเหลือคนป่วย และเห็นคนป่วยใน พระเยซูเจ้า เห็นพระเยซูเจ้าในคนป่วย คนนั้นก็เป็นคนที่โชคดี เพราะ เขาจะมารับใช้พระเป็นเจ้า ในคนป่วย ด้วยความรักมากขึ้น ใช่ เขาอยากจะบอกกับญาติพี่น้อง พ่อแม่หรือว่าลูกๆที่ มีพ่อมีแม่มีใครในบ้านเป็นคนป่วยนั้นน่ะ ได้เข้าใจว่า เรายังไม่ถึงปลายทางของการ ดำเนินการดำรงชีวิตของเรา เรา จึงต้องมาช่วยกันดูว่าการไปสวรรค์นั้น มันขึ้นอยู่กับการที่เรายอมรับสภาพที่พระเป็นเจ้า อาจจะเห็นดีให้เราเป็นอย่างนี้ หรือเป็นเพราะเราเป็นคนที่ หาเรื่องมาเอง ฉะนั้นก็ตาม พระเป็นเจ้าไม่ทิ้งเรา ดังนั้นก็ขอให้คนเจ็บป่วย คนพิการ ทุกคน จง ได้เข้าใจว่า การที่พระเป็นเจ้า เห็นเราเจ็บไข้ได้ป่วยพระองค์ก็รักเรามากขึ้นหนึ่ง สองนักบุญเปาโลก็บอกกับเราว่า ความเจ็บไข้ได้ป่วยในโลกนี้เทียบไม่ได้เลยกับ รางวัลที่เราจะได้รับในโลกหน้า ก็ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องคนป่วยทุกท่าน ให้มีความอดทน ขอพระเป็นเจ้าอวยพร ผู้ที่ดูแลคนป่วยทุกคน ให้ได้รับพระพรของพระเป็นเจ้า อย่างสมบูรณ์ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องครับสวัสดีครับ